พี่จอดแพคอย แม่สาวน้อยในตาสีโศก ริมฝั่งน้ำเมืองพิษณุโลก โชคไม่ช่วยคนสวยไม่มา ฝนตกพลำพลำ หนาวไอน้ำจากเหนือไหลบ่า แอบอิงซบผักตบชวา เสียงขลุ่ยพลิ้วมา จากวังน้ำยม สวรรค์คงสาป บาปคงซ้ำเพราะกรรมของพี่ พี่คอยน้องจนถึงตีสี่ ไม่เห็นมีสาวในตาคม ฝนตกจนซา เจ้าไม่มาช้ำเหลือจะคม น้ำตาข้าหลัง ลงวังน้ำยม หนาวฝนหนาวลมใต้ร่มทองกวาว ชะแงเกอชะเง้อคอย ชะมอยมอง โอ้ น้อง คิดถึงพี่บ้าง หรือเปล่า โอ้ละเนอ ไม่เจอแม้แต่ โอ้ละเนอ ไม่เจอแม้แต่นงเยาว์ ไม่อยากจะแบกรักเรา กลับไปให้เขา นินทา หลวงพ่อช่วยที เถิดพ่อสี พุทธชินราช ช่วยดลใจ เป็นใหญ่ สว่าง ส่งเนื้อเย็น มาเป็นขวัญตา หนาวเหน็บเจ็บใจ คืนรอไปรักไม่คอยท่า อยากกูร้อง เสียค่าผ่านด่านก่อน <coughs> เธอกับเป็นแต่อยากหัวเจ้าของคือกัน อารมณ์ดีเกินเหตุนะ อารมณ์ดีหลายก็กลายเป็นพี่บ้าไปเลย <coughs>
แจ้งส่วนครับ ทีมงานเป็นแท็กแจ้งเข้ามาครับว่าวันจันทร์ที่ลากแขนหักที่เขาคำแหลมส่งผล
ชะแยเกอชะเง้อคอย
RTSA ครับ
ชะมอยมอง โอ้ น้อง คิดถึงพี่บ้าง หรือเปล่า โอ้ละเนอ ไม่เจอแม้แต่ ไม่เจอแม้ ไม่อยากจะแบกรักเรา กลับไปให้เขา นินทา
นะครับรับทราบ
หลวงพ่อช่วยที เธอพ่อสี พุทธชินราช ช่วยดลใจเป็นใหญ่ สว่าง ส่งเธอเย็นมาเป็นขวัญตา หนาวเหน็บเจ็บใจ คืนรอไปรักไม่คอยท่า อยากกูร้องให้ก้องโลกา ให้เขารู้ว่าแก้วตา หลอกลวง พิษรักพิษณุโลก เพลงของสีหนุ่มเชิญยิ้มร้อง พ่อใหญ่อิหยังอะแต่ง พ่อใหญ่อิหยังชวนชื่นน่ะแหม เป็นคนแต่ง มื้อนี้ก็วันที่23 กุมภาพันธ์ 65อยู่ด่านบางแก้ว ด่านอีเกียนี่นะบางแก้วบางนา มาแต่สมุทรสาครโอเคครับ